1โอเคครับเริ่มเลยครับ
เฮีย
ลงปลาเก๋า250 โล
ตรงนั้นนี่ เฮียโอเคว่ะ โอ้จานเอ๋ตามมาครับจานเอ๋ตามมา
โลกว่าก็มี2 โลบ้างนิดหน่อยไม่เยอะ
นะฮะอำนาจโดนแล้วครับ
นี่โอ้ย
เฮียขึ้นแจ๋ว
แม่งหลุดเฉยเลย
ใจเย็นครับนะ เฮียใกล้เริ่มแล้วครับนี่สวัสดีครับวันนี้มาอยู่กับเฮียเก๋า <laughs> เฮียเก๋าปลากี่ตัวครับเฮีย
ปลานี้หรือว่ากูจะเอากี่ตัว
ไม่ใช่ปลาแมตช์นี้ครับ
นี่ แมตช์นี้เหรอแมตช์นี้เห็นได้ข่าวกี่โลวะ200อ่ะ
200ปลารองพื้นอีกนะ
ใช่ปลาลองพื้นอีกเยอะเพราะว่าแมตช์ที่แล้ว
ปลารองพื้น ไม่ค่อยขึ้น
ใช่
ปลานอนหลุมซะเยอะฮะที่มงคล
แมตช์ที่แล้วมา2คนได้2ตัวเก่งมากครับ
สุดยอด
สุดยอดอีก
<laughs> ผมไม่เคยไก่อันนี้จานเอ๋มาด้วยเนาะ
นู่นอยู่ฝั่งนู้นอาจารย์เอ๋แม่งทิ้งหมายรหัสเลย
เออ
ตั้งไว้นู่นว่าตรงนู้นก็
ใช่ตรงอ๋อนู่นน่ะเหรอ
ตรงรถ นั่นแหละเสื้อสีแดงๆนั่นน่ะนั่งหมวกนั่นน่ะ
อ๋อได้
เดี๋ยวเราไปปล้นปลาอาจารย์เอ๋ที่หลัง
เดี๋ยวไปปล้นปลาจานเอกันนะเดี๋ยววันนี้เดี๋ยวมารอดูน้ำเช้าจะเป็นไง
ใช่ วันนี้เขาจะเดินวันนี้เขาจะเดิน
<laughs> พอรอบที่แล้วเกาไม่เดินให้ปลามาหา
เพราะ เขาไม่เดินเลยได้2ตัวเอง
ร้องเลย <laughs> เดี๋ยวมาดูครับ
บางคนแห้วครั้งที่แล้วอ่ะแม่งอากาศเย็นไงวันอากาศเย็นน่ะวันหนาวๆอ่ะ
แล้ว อ๋อวันที่ช็อตอ่ะอ๋อ เออใช่ว่ะ มาเดี๋ยวมารอดูนะครับ
1โอเคครับเริ่มเลยครับ
เดี๋ยวครับ โอ้เฮียหย่อนหลุมแล้ว ไปเสานู่นเลยก็ได้ นิ่ง แจ๋วครับ ยังไม่มีขึ้นนะตอนนี้เดี๋ยวรอก่อนนะฮะ ยังนิ่งยังนิ่ง เอาเฮียโดนเว้ยเฮียโดนเฮียโดนสวยครับเฮีย สวยครับเฮีย สวยครับเฮีย เฮียโอเคครับอ่ะผ่อน
ปลดเลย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 
ครับปลดเลยครับปลดเลยครับ ปลดเลยครับเฮียไม่สุดยอด
ปลดนี่เลย
ยอด
ปลดนี่
โอ้ยนี่ครับอุ้ยโอ้โหเสียดาย
โอ้ตัวนู้นเสียดายใจเย็นใจเย็น
เสียดาย ได้ส่งหน่อยครับส่งหน่อย
โอเค
จัดใกล้ๆครับเฮีย เจ๋วเลยครับ
รอดแล้วรอด่แล้วใส่กระชังเลยกระชังกูอยู่นู่น
ไม วางไกลๆวางนี้ครับ วางนี้โอเคครับ
กระชังอยู่ตรงตู้เก่งอ่ะ
วางไว้ โคตรแจ๋ว อ๋อไม่ธรรมดา
อะไรเนี่ย
ช้าๆเก่งช้าๆหมุนช้าๆเลยยกหน่อย
ช้าหน่อยช้าหน่อยครับ
ไม่ต้องรีบเลย
มันเท็กซัส ประมาณนั้นเดินเหยื่อเนียน โอ้โห เต็บเฮียไม่ธรรมดา
เมื่อกี้ก็กัดอีกแล้วเนี่ย
มันดูดยังไม่เต็มนะ
ใช่ พี่น้องช้าๆไว้พี่น้องเชื่อผม อย่าใจร้อน
กินบางมากตัวนี้
ใช่ใช่
เราก็นึกว่าจะติดอะไรหรือเปล่าลองยกดู
ตึ๊บมันยกดูมันโดดเลย
เป็นผมวัดก่อนนะ
พลาด
<laughs> ก่อนยก แม่เย็ดดูเนี่ยดูเดี๋ยวดูสิ
แต่งเหยื่ออะไรแต่ง อ่ะเฮียปลดเหยื่อตัวนี้หมัน ปลดเหยื่ออะไรตัวนี้หมัน
กัดแน่นะ
ตัวนี้มานะ ไปนี่มา
กูบอกแล้วอย่างนี้โลกว่า
ตอนนี้เราอยู่ที่ทิพย์มงคลนะฮะ เด็ดๆเลยเดี๋ยวไปดูจานเอกันนะครับ
ไม่ต้องไปดูแฮว
เอ้ยไปดูเขาหน่อยจานเอเรา
เอ๋แม่งเก่งงานเก็บงานน้ำเช้าไม่เท่าไหร่หรอก
เขาเหนื่อย <laughs> ไม่เฮียถ้าเขารีบมากเดี๋ยวเกาเขาขึ้น <laughs> เขาไปของเขาเรื่อยๆ เอาเลยมองซ้ายมองขวาแล้วเว้ยเฮียมองซ้ายมองขวาแล้วเว้ยพี่เอ๋บอกกูไม่น่าไปเลย
วันของเกา
<laughs> ไม่น่าไปเลยมองซ้ายมองขวาแล้ว โดนแล้วเว้ย
โคตรเบาอ่ะ
โคตรเบาเลยครับ ตรงนี้แหละครับตรงนั้นมีหลุมอยู่ขึ้นตรงนี้ตรงนั้นนี่ มาแล้วมาแล้ว
เอ้าหลุดเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ใจเย็นใจเย็นเฮีย ขึ้นขึ้นขึ้นแจ๋วแจ๋วใจเย็นครับนะตัวใจเย็นใจเย็น
แม่งหลุดเฉยเลยเฮีย
มือสวิงลอยแล้วแจ๋วครับโอ้โห
หลุดเฉย
สุดยอดกัดเบามากครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับหมึกน้อย
ระวังหลัง
สุดยอดเลยอะระวังหลังตีเบ็ดนะครับ โอ้ยแจ๋วแจ๋วครับ
หลุด
นี่ไง โดน เขากัดตรงนี้เฮีย ไม่ติดเองมาคู่กันไข่นี่แหละ
มาคู่กันเลยอ่ะ
มาคู่กันแหละปานไหว้คู่ ผ่านไปประมาณ10 นาทีแล้วฮะก็กัดเรื่อยๆแล้วฮะแต่ขึ้นยังไม่จัดเท่าไหร่นะ เดี๋ยวอีกสักพักเดี๋ยวมาดูว่าจะเริ่มจัดว่าแดดเริ่มแรงแล้ว นี่จะกินไม่กิน
อะไรเนี่ยจานเอ๋เขาจะมาหาหน่อยเดินกลับแหละ
ไปแล้วไม่มีปลา
ไม่มีอะไรเขาก็ดึงกันได้หลายตัว
มีปลานี้นะ
ไป
ไป
ตรง ไปรหัสกันครับ ตามจานเอ๋ไปดีกว่านะ ดูว่าตรงรหัสมีอะไรมันดีกันหรือเปล่า ดูให้ทั่วทั้งบ่อครับจะได้เห็นหลายๆหมาย พี่เอ๋ข้างส้วมดีกว่า
กินเลย
กี่ตัวแล้วครับตรงนี้ หลายสวัสดีครับหลายตัวไหมครับ
เอาขึ้นหลายตัวแล้ว
ได้3 ตัวแล้ว
3 ตัวแล้วจานเอ๋ทิ้งหมาย <laughs>
ทิ้งหมายได้ไง
เออจานเอ๋
รหัสไปจะเห็น รหัสว่างไป ดีก่อนเลย
ครับผมแมตช์นี้ปลายังไงครับพี่
แบบนี้ก็ลงปลาเก๋าไปลงปลาเก๋า250โล
อ่าฮะ
ก็เป็นปลาไซส์ โลกว่าโลกว่าก็มี2โลบ้างนิดหน่อยไม่เยอะ มันก็โอเคอยู่แต่เมื่อวานซืนมันอยู่ๆก็มาหนาวเฉยแต่วันนี้ก็อากาศดีพอได้อยู่พอได้อยู่
โอ้โห อากาศดีอยู่นะ ครับปลารองพื้นมีเยอะอยู่นะ
รองพื้นก็ปลาเก๋าก็มีทั้งหมอ
โอ้โห
ปลาหมอปลาเก๋ารองพื้นมีกระพงก็มี
โอ้โห ครับผม
รวมๆโดยรวมประมาณว่า400กว่าตัวได้
400 กว่าตัวนะฮะโอ้โห
ประมาณนี้แหละ ครั้งที่แล้วลงไป140 141
อ่ะฮะ
ครั้งที่แล้วอากาศหนาว เช้าเช้าปลาไม่กัดนะ
ช็อตเลยครับ
ช็อตแต่มากัดตอนบ่าย
ตัดดีตอนบ่าย
ครั้งที่แล้วปลาออกไป140ตัว
โอ้โห
ลง141นะ
อ่ะ
ลง141แต่ว่าออกไป140 ตัว
เอา 40 โอ้โห
140ตัวนี่มันก็มีปลาเก๋าด้วยอะไรด้วยแบบรวมๆกันไป
ครับ
ก็เหลือ
ก็ออกดีอยู่นะฮะ
ออกดีอยู่มันมากินตอนบ่าย ช่วงเที่ยงก็มีชุดที่กลับไปก็ประมาณ 4-5 คันชุดนะอาร์ต กลับไป ช่วงเที่ยงอะนะแต่พอบ่ายๆอะรวมๆแล้วอะ
ฮะ
ตั้ง140ตัวก็ยังงงว่าเอ้ยมันไม่กัดแล้วอากาศเย็นด้วยนะ
โอ้โห มันแค่ช็อตตอนช่วงเช้าแค่นั้นเองครับโอเค
ใช่ นะตอนนั้นได้ไปกี่ตัวนะ
น้ำนาดก็ได้ไปเยอะนะฮะ
ได้ไปมาที่แล้วได้ไปกี่ตัว
3 ตัว
ครับ
การช่วงหลัง
กัดช่วงหลังช่วงเช้าซึ่งมันหนาวอ่ะมันหนาว
แต่ช่วงหลังนะฮะ ช่วงช็อตช่วงนั้นหนาวพอดี
ใช่
ไงพูดถึงนั่นไง
โดนแล้ว
นี่ไง
นี่ไงนี่ไง
เห็นไหม
นี่ไงเห็นไหมฮะนะอำนาจโดนแล้วครับ
นี่โอ้ย
เรียบร้อย
เห็นไหม
ไปก่อน
คุยไม่ได้ถามไม่ได้
โอ้ คุยไม่ได้ เอาจานเอ๋ตามมาครับจานเอ๋ตามมา
เอ๋มา ยอมกันไม่ได้เลยใช่ไหมเนี่ย
ยอมกันไม่ได้โอ้ยโอ้ยขอนไม้
เฮ้ย
ได้ต่อ
นี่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 ครับ
นี่ตัวนี้
เฮ้ยอะไรเนี่ยพี่อำนาจหนีก่อนแล้วอ่ะ
นี่ดูนี่ดู
หนีก่อนนี่หนีก่อน
นี่โอ้สุดยอดโดนเลย
เนี่ยไซส์เนี่ยมันก็แต่ไซส์นี่มันไม่ถึงโลนี่ประมาณมีอยู่ประมาณ10กว่าตัวได้
ไซส์เนี้ย ฮะแต่ผมเห็นของเฮียเกาก็ใหญ่กว่านี้ตรงนั้นขึ้นใหญ่กว่านั้น
ของยาเกาก็ใหญ่อยู่
ปนๆกันไป
ปนๆกันไว้ครับ
โอเคเลย
สวยเลยอะครับ
ไซส์นี้แหละ
โอเคนะครับ
กำลังดี
ครับผม แจ๋วเลยครับหมายนี้
นี่ก็พี่เอ๋จะวัดโชว์กล้องซะแล้ว โอ้โหเก๋าเก็บไว้อีกตัวนะครับ เก๋าได้อีกตัวแล้วจานเอ๋เร็ว
ตายตาย
ตามแกไม่ทันแล้วแกขิงยับเลยนะ กับพี่เอ๋เนี่ยไม่ได้เลยนะ จะลากโจมาด้วยแล้ว
นั่นไง
นี่ไง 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 สุดยอด สุดยอด อยู่ตรงนี้เยอะนี่หว่า
กินฝั่ง นู้นด้วยเฮ้ย
อยู่ตรงนี้เยอะนี่หว่า
มันกินฝั่งนู้นด้วยเฮ้ย
เอาจานเอ๋เอามาให้ผมดูตัว
ต้องหาตัวเอาตัวรอดก่อนนะ
เอาตัวรอดก่อนเร็วเฮียไปสองนะ พี่เอเดินผ่านตรงนั้นดูท้ายบ่อนี่ก็สนุกสนานเลยนะมุมนู้นอะ
เขาอยู่กันเยอะ
อยู่กันเยอะปลาก็กองเยอะอ่ะ
มันอยู่ฝั่งนู้นไม่มี
แล้วตายแล้ว ขอทิ้งรหัสกัดรหัส
เสร็จเลยเสร็จเลย
ขอทิ้งรหัสกัดรหัส ตายตาย
บ้านบ่อสเตชัน
แต่ว่าไม่กัดเลยเหรอ
ยังเลย
แถวบ้านเรียกอ่อนนั่นน่ะ
เข้าไปเลยครับ ที่ผมมาเพื่อมาถึงคนเลยเฉพาะเลย
เฮียพี่เอ๋ผมพูดผิดไหม
เขาบอกว่าตายแน่เลย
ตายได้เฮียเก๋าได้ตัวที่สองมาแล้ว เฮียบอกต้องรีบหาตัวแรกก่อน
ปลาเก๋าก็ว่าตกกันยากไม่เห็นหรอวะ ชิวสบายพวกผมได้2ตัวแล้ว
รอบที่แล้วก็มีไอ้นี่ไงมีครีมกดดัน
แม่งได้ตัวที่2ของบ่อแม่งเยอะไอ้หวี
เอ้แต่ตอนบ่ายปลาออกเยอะนะฮะ
พี่เอ๋แม่งชอบมา บ่อนี้พี่เอ๋แม่งชอบมาสายๆอ่ะ
เขาเจอปุ๊บเดียวจบแล้ว
ถ้าเขาเจอ
มาก่อนก็ได้นะสบายใจ
อันนี้ก็คือกดดันเลย
อุ้ย4ตัวแล้วไปดู
4ตัวแล้วอ่ะนะวันนั้นอ่ะนี่โอ้โห4ตัวแล้วอ่ะเฮ้ยกัดนะน่ะ เห็นไหมกัดนะ ม้วนเลยอ่ะ เฮียปลามาแล้วเฮียเก่งข้อเลย อุ้ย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  สวยเต็มคอครับทุกคน ปลายาง นี่แหละเอาขึ้นตรงนี้ครับ
เมื่อกี้มันลงหลุมเหรอ
ใช่ใช่ครับมันคุดอยู่ครับ
ใช่ใช่เพราะว่าถ้ากอช้ามันจะลง รู
งัดกลับมางัดกลับมาก่อน
ค่อยๆดึงไว้หน่อยดึงไว้หน่อย
นานแล้วเนี่ย
อยู่อีกแล้วเหรอ
เมื่อยมือเนี่ย 5
เข้าที่เดิมแล้วมั้งเนี่ย
กว่า
คือถ้ามันลงอ่ะถ้ามันลงเนี่ยบางทีมันต้องวางคันเลยนะ
เออ
เพราะว่า มันไม่ออกอ่ะ
รอมันออก
ต้องรอมันออก
เข้าอยู่แล้วเหรอ
ก็เดินกลับไปใหม่
ใช่เข้าไปแล้ว
เดินกลับไปใหม่เดินกลับไปใหม่
เมื่อกี้มันจึ๊กจึ๊กออกมาแล้วเนี่ย
เดินกลับไปใหม่งั้นแหละ
<laughs> อะไรกันเนี่ย
แล้วพอเข้าไปมันเป็นหลุมมันลึก
ใช่ครับมันขุดไว้ลึกเลยฮะ
หลุมมันลึก ตรงเนี้ยมันจะขุดลึกพอลึกไปพอเข้าไปปั๊บมันจะกลาง แล้วดึงออกยาก มีอยู่เคยนะมีนยุทธเคยอยู่ฝั่งนู้นอย่างนี้แหละแกก็วางคันจนถึง5 โมงแล้วก็แกก็ลงไปแล้วเอาไม้ทิ่มรูแล้วมันก็พุ่งขึ้น
อ๋อ
ต้องวางแล้วก็เปิดหน้าลอกไว้หน่อยแล้วก็เอาคันอื่นตีก่อน หรือไม่ก็ลองเดินกลับไปที่เดิมเมื่อกี้ เดี๋ยวมันจะออกไหม
ลองไปกระตุกกระตุกดูครับ
เมื่อกี้มันกระตุกแล้วนะ
งัดให้ลอยตรงนั้นก่อนแล้วครับแล้วค่อยลากมาดีกว่าโทษทีนะครับ
ขอโทษนะครับขอโทษนะครับ
เอาคอตรงวางตรงๆเลยฮะแล้วเปิดหน้าลอกไป เปิด
สู้ๆพี่ เป็นกำลังใจพี่น้องเป็นกำลังใจให้เสมอ
<laughs> เฮ้ยตรงนั้นกัดอีกแล้ว แค่
ชมพูเหรอ
กัดนี่มันเงียบแล้วเอ้ยพี่เอกก็ตีไปตรงนั้นเนี่ย
สงสัยมันเลือกคนแล้วอ่ะตอนนี้
เออ
นะพี่ต้อม
แจ๋วเลยครับนะ ขออนุญาตนะสองตัวติดเลยอ่ะมาคู่เลยอ่ะเหยื่อสีสดใสมากอุ้ยโอ้โหสีนี้เด็ดเลย ใช่ดับช็อต
จิ๋ว
ดับช็อตเดี๋ยวขออนุญาตอีกนายคนดูเหยื่อ แหม สวัสดีครับนะขออนุญาตดูเหยื่อหน่อย แหม แจ๋วเลยครับปลายางอะครับ
ก็อยาก
นี่แจ๋วเลยสีดำทองอะใจนี้ กินก็กินไล่ๆกันเลยเนาะ
ครับ
มาเป็นฝูง เดี๋ยวมารอลุ้นจานเอกนะครับว่าจะโดนหรือยังเฮ้ยสองตัวแล้ว สองตัวแล้วมาแล้ว ผมจำได้เลยไหมเนี่ยเออสองแล้วครับ
แต้มละสองละ
หมายเด็ดนาเขาเลยเนี่ยตรงนี้บ้านรื้อไปแล้ว
บ้านรื้อไปแล้วปกติต้องมีบ้าน
<laughs> เออใช่ครับผมจำได้ ตอนนี้จะ9 โมงครับปลากินเรื่อยๆแล้ว ถือว่ากัดไม่เบื่อเลยครับ กัดเรื่อยๆเลยครับ ที่นี่ทิพย์มงคลนะฮะเดี๋ยวมาดูฝั่งนี้กันมั่ง ได้คนละหลายตัวแล้วแต่มีบางคนก็ยังไม่ได้อยู่นะฮะดีอยู่ฮะวันนี้กัดเรื่อยๆ ปลา200 โลใช่ไหม50 คันถูกปะ
240โล
ปลา240 โล
น่าจะใช่นะ
50 คัน โดนอีกแล้ว ใจเย็นนะ มาแล้วมาแล้วมาแล้วใจเย็นครับ มาแล้วมาแล้วมาแล้ว เอาตรงไหนตรงนี้นะผมพอเหยียบได้บ้าง ไม่ลงน้ำไปกับปลา โอเค
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
แน่นอน หมานจัด
ขอบคุณมากครับ
หมานจัดจริงๆโอ้โห ไม่ต้องกลัวหลุดเลยเดี๋ยวนี้
เข้าไปมิดเนี่ย
มิดคอ
เหยื่ออะไรเนี่ย
นี่ถึงต้องถามเหยื่อ
ไม่ใช่สักตัวเลย
เฮ้ดูเดี๋ยวดูเหยื่อนะเขาดีกว่า แน่นอน หมานจัด
วีแบดนะครับ
วีแบดอ๋อไป
ยางอะ ยางวีแบดนะครับ
ยังวีแบดครับ
น่าจะมีมา
ยางธรรมดาเลยนี่ฮะอ๋อ
เนี่ย ธรรมดาเลย
วีแบดไปยางธรรมดาเลยครับ
โอเคไปลุย
อันนี้ผมช้อนให้ครับ มีปะสวิงนั้นมีปะผมไปยืมของใครมาไม่รู้วางไว้
ขอบคุณมากๆเลย
เอาตัวนะครับแช่ตรงนี้นะ
ครับผม
เดี๋ยวผมจะลงไปกับปลา ไม่ใช่หรอก
ขายหน้ามันเล็ก
เรื่อยๆครับไม่รีบไม่รีบ ผมพร้อมจวกอย่างเดียว โอเค แต่ว่าตอนนี้สายชุดอะไรแล้วเหยื่อเจออะไรต้องเล็กๆไว้ก่อนนะ โอ้โห โอ้โหดื้อน่าดูปลา ครับ นิดนึงครับนิดนึง นิดนึงโอ้ยหางแดงเรียบร้อยครับฮะ
ครับ
โอเค แจ๋วเลยครับหางแดงๆมันชอบจริงๆเลี้ยงไว้ก่อนเลี้ยงไว้ก่อนเราผมก่อนผมเห็นตั้งแต่วัดแล้ว นะ โอเคครับพร้อมแล้ว
โอเค
มาโอเคครับ
ขอบคุณครับ
โหใช้ดี นี่ครับ นี่ มันกินหางแดงหมดเลยนะ
ใช่ครับโอ้ย
ผมไปดูตรงโน้นอ่ะกินแต่หางแดงนะ
แล้วหมดแล้วด้วยตัวสุดท้าย
เอาพี่เอ๋เขาเยอะอีกแล้ว ลุกปุ๊บปลากินเลย ไอ้ทางหลังบอกผมไปดูสองตัวกินหางแดงตลอดครับ
ใช่เหรอ
ใช่เนี่ยติดหางแดง ใช่ครับ
ผมก็ได้หางแดงทั้งหมดเลยนะสี่ตัวเนี่ย
ใช่กินหางแดง
ใช่
นะเปลี่ยนเลยเนี่ยหางแดงแล้วเฮีย วันนี้มาหางแดงครับจริงๆเฮียเปลี่ยนเลยเนี่ย เขาได้หางแดง หางแดงๆมันชอบจริงๆ นี่ จะเห็นไหมฮะจาเหน่รอดแล้วนะครับ ตอนนี้จาเหน่รอดแล้วนะครับ ตอนนี้เวลาประมาณ10 โมงครับตัวแรกพี่เอ๋เพิ่งมา เอาปลาขึ้นมาแล้วโอ้โห
มาใส่กล่องเลย
ไม้เดียวรอดเลยเว้ยเฮ้ย ไม่รู้รอดที่เหยื่ออะไรนะฮะ น่าจะเปลี่ยนเพิ่งเปลี่ยนเหยื่อไปไม้เดียวโดนเลย ย้ายที่ครับนะ เดินหน่อยฮะ
ปิดเสียงมาตั้งแต่เช้าเนี่ย ต้องเปิดเสียงเหรอ
เพิ่งมีเสียงเลย นี่ครับเฮีย เพิ่งเปลี่ยนไซส์ดีด้วยเนี่ยเฮ้ยวันนี้ไม่มีตัวนี้ขึ้นจะมีปะ
มี
มีเหรอโอ้โหนี่ตัวใหญ่อยู่นะ
นี่2 โลด้วย
2 โลแล้วนะเนี่ยโอ้โห หมอเลยนะ
พี่อยู่ไหนช่วยลูกพี่
อ้วนๆกันเลยโคตรหล่อเลยอ่ะ
เหลือตัวนึงอยู่ในหลุม
เนี่ยแสดงว่าหมาแล้ววันนี้เฮียโอ้โหตัวแรกมาตัวนี้ก็โอเคแล้ว ราคาดีฝ่าไอ้นี่ ปลาเก๋า <laughs> กินอะไรครับกินอะไร เออมันกินหางแดง เนี่ยเห็นป่ะหางแดงแล้วเนี่ย
ไม่เชื่อ
จริงเนี่ย
นี่กินนี่
อ๋อเนี่ยผมดูหมดทุกคนเลยที่ไปถ่ายเนี่ย ตรงนั้นน่ะกินหางแดงตัวเนี้ย เนี่ยจริงๆเลย เออกินอยู่
ที่ยกช้าๆในร่องอ่ะ ในร่องฝั่งนู้นอ่ะ
ร่องฝั่งนู้นเนี่ยครับ
นี่ไม่อ่อนเหรอ
ครับ นี่10 โมงฝ่าแล้วตึงแล้ว
ข้ามมายัง
มาแล้ว
กลับบ้านดีกว่าครับ
เขาไปเอาข้าวสวยจากข้างในมา
ใช่ใช่
เราพักกันแค่นี้ดีกว่านะ
ได้ปลาแล้วกินข้าว
กิน
เฮียเก๋าทำอะไรไม่ได้แล้ว
เออไปกลับบ้านดีกว่าครับ นี่มีน้องคนหนึ่งก็ยังนั่งเครียดอยู่ น้องกบ
ไม่ได้ปลาไม่ได้ปลา
อ๋อครับ
นี่ระดับ
ระดับเนี้ยระดับ
วันนี้มันไม่กินกุ้งกับปู
เออ
แกก็เลยยังค้นหาตัวเองไม่เจอ
มึน
รอก่อน
ไปนะครับกลับบ้านดีกว่าสวัสดีครับ อยู่แค่ครึ่งวันพอเนาะ สวัสดีครับ